ในวันที่ฝนตกกลางวังเจ้าชายผู้สูงศักดิ์กลับถอดแหวนทองคำของพระองค์เองลงต่อหน้าทุกคน ไม่มีใครเข้าใจว่าทำไม แต่คำพูดเพียงประโยคเดียวของพระองค์ กลับทำให้ทั้งแผ่นดินต้องเงียบงัน เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เหตุใดเจ้าชายจึงตัดสินใจและทิ้งทุกสิ่งที่มีค่า เรื่องจริงเบื้องหลังท่าทีที่ไม่มีใครคาดคิดของเจ้าชายไทยจะทำให้คุณต้องคิดใหม่ทั้งหมด ท่าทีที่ไม่มีใครคาดคิดของเจ้าชายไทยทำให้ทุกคนตกตะลึง แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องลอดผ่านม่านผ้าไหมบางเบา กลิ่นหอมของดอกมะลิอบอวลไปทั่วโถงพระราชวัง เสียงฝีเท้าทหารราชองครักษ์ก้องกังวานในทางเดินหินอ่อน ทุกอย่างดูสงบสง่างามและเป็นระเบียบอย่างที่ควรจะเป็น แต่ในวินาทีนั้นบรรยากาศกลับเปลี่ยนไปอย่างประหลาด เจ้าชายหนุ่มเสด็จเข้ามาในท้องพระโรงด้วยสีหน้าที่เงียบขรึม ไม่มีรอยยิ้มไม่มีคำกล่าวเปิดงานตามธรรมเนียม สายพระเนตรของพระองค์นิ่งเรียบแต่ลึกลับและยากจะคาดเดา เหล่าข้าราชบริพารต่างก้มศีรษะลงไม่กล้าสบตา เสียงลมหายใจของทุกคนเหมือนจะหยุดนิ่ง แม้แต่เสียงนาฬิกาโบราณที่มุมห้องก็เหมือนชะงักไปชั่วขณะ พระองค์ทรงก้าวไปข้างหน้าช้าแต่มั่นคง ทุกย่างก้าวสะท้อนกึกก้องในใจของทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนั้น เจ้าชายหยุดตรงกลางห้องมองไปรอบๆอย่างเงียบงัน และในจังหวะนั้นพระองค์ทรงทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด พระองค์ทรงถอดเครื่องประดับทองคำจากพระหัตถ์ และวางลงบนพื้นหินอ่อนอย่างเรียบง่าย ทุกสายตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ บางคนถึงกับอ้าปากแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา แสงจากแหวนทองคำสะท้อนขึ้นสู่เพดานสูง เป็นประกายสว่างกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด เจ้าชายเงยพระพักตร์ขึ้นช้าๆและตรัสเพียงคำเดียวที่ทำให้หัวใจของทุกคนสั่นสะเทือน เสียงพระสุรเสียงนั้นแผ่วเบาแต่หนักแน่นจนทั่วห้องเงียบกริบ ไม่มีใครกล้าขยับไม่มีใครกล้าพูด เพราะทุกคนรู้ว่าตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นไป ไม่มีสิ่งใดจะเหมือนเดิมอีกต่อไป แสงอาทิตย์ที่เคยอบอุ่นเริ่มหม่นลง เงาของเสาแกะสลักทอดยาวบนพื้น สายลมพัดผ้าม่านไหวเบาๆราวกับวังทั้งหลังเองก็กำลังรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เสียงระฆังดังขึ้นจากที่ไกล เหมือนเป็นสัญญาณของบางสิ่งที่กำลังจะเริ่มต้น และในความเงียบงันนั้น ทุกคนต่างรอคอยว่าพระองค์จะทำสิ่งใดต่อไป เจ้าชายยังคงยืนนิ่งอยู่กลางท้องพระโรง พระพักตร์ของพระองค์สงบเยือกเย็น แต่ในแววพระเนตรนั้นมีบางสิ่งที่ลึกล้ำ บางสิ่งที่ไม่มีผู้ใดในที่นั้นเข้าใจได้ในทันที เหล่าข้าราชบริพารเริ่มมองหน้ากัน ความมึนงงแผ่ซ่านไปทั่วห้อง ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำถาม แต่ในใจของทุกคนเต็มไปด้วยความสงสัยและความหวั่นไหว เสียงระฆังจากภายนอกดังขึ้นอีกครั้ง ก้องสะท้อนผ่านผนังหินอ่อนหนา ราวกับเสียงนั้นกำลังเตือนว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในวังวันนี้จะไม่เป็นเพียงเหตุการณ์ธรรมดา เจ้าชายทอดพระเนตรลงไปที่แหวนทองคำนั้น วงแหวนที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจและศักดิ์ศรี พระองค์ค่อยๆก้มพระวรกาย แล้วสัมผัสมันด้วยปลายนิ้วเบาๆทันใดนั้นเสียงลมหายใจของเหล่าข้าราชบริพารดังขึ้นพร้อมกัน ไม่มีใครคาดคิดว่าจะได้เห็นเจ้าชายทรงกระทำเช่นนี้ การที่พระองค์ทรงก้มพระวรกายลงต่อเครื่องประดับของพระองค์เอง เป็นภาพที่ขัดต่อทุกธรรมเนียมที่เคยมีมา พระองค์ทรงยืนขึ้นอีกครั้ง แววพระเนตรมั่นคงแต่แฝงด้วยความเศร้าลึก พระสุรเสียงที่เปล่งออกมานั้นอ่อนโยนแต่ทรงพลัง แหวนวงนี้ไม่ควรอยู่กับข้าหากหัวใจของข้ายังไม่บริสุทธิ์พอที่จะสวมมัน เสียงนั้นสะท้อนในห้องใหญ่ คล้ายกับลมที่พัดผ่านหุบเขาอย่างสงบแต่แน่วแน่ ทุกคนที่ได้ยินต่างรู้ทันทีว่าคำพูดนั้นไม่ใช่คำพูดธรรมดา มันคือการประกาศบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าที่คิด สายพระเนตรของเจ้าชายหันไปทางบานหน้าต่างใหญ่ แสงแดดเริ่มทาบลงบนพระพักตร์ ทำให้พระองค์ดูราวกับเปล่งประกายจากภายใน ข้าได้เห็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นในแผ่นดินนี้พระองค์ตรัสต่อ ข้าเห็นผู้คนทำงานหนักแต่ไม่ได้รับความยุติธรรม เห็นรอยยิ้มที่ซ่อนน้ำตาไว้เบื้องหลัง และเห็นความเงียบของผู้ที่ไม่มีโอกาสพูด เสียงสะท้อนของพระสุรเสียงนั้นก้องอยู่ในใจของทุกคน ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะขยับตัว เพราะสิ่งที่พระองค์ตรัสออกมาไม่ได้เป็นเพียงคำตำหนิ แต่มันคือการยอมรับถึงความจริงที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความงามของอำนาจ พระองค์ทรงก้าวไปข้างหน้าอีกสองก้าว พระบาทเปลือยสัมผัสกับพื้นหินเย็นเฉียบ เสียงนั้นดังกึกก้องในใจของเหล่าข้าราชบริพารมากกว่าที่ได้ยินด้วยหู เจ้าชายหันไปทางบัลลังก์ทองคำ บัลลังก์ที่ส่องประกายด้วยเพชรพลอยและลวดลายละเอียด แต่พระองค์กลับมองมันด้วยสายตาที่นิ่งและเศร้า ข้ารู้ดีว่าเก้าอี้นี้ให้พลังแก่ผู้ที่นั่ง แต่บางครั้งพลังนั้นก็พรากหัวใจของคนไปด้วย ความเงียบปกคลุมทั่วห้องอีกครั้ง แม้แต่ลมหายใจก็ดูเหมือนจะหยุดลง จนกระทั่งเสียงหนึ่งดังขึ้นจากมุมห้อง ฝ่าพระบาทโปรดอย่าตรัสเช่นนั้นเลยพะยะค่ะ เป็นเสียงของข้าราชการอาวุโสผู้รับใช้ใกล้ชิด น้ำเสียงของเขาสั่นไหวเหมือนพยายามกลืนความกลัวไว้ในลำคอ แต่เจ้าชายไม่ตอบ พระองค์เพียงหันมาสบตาแล้วส่งยิ้มบางๆ รอยยิ้มนั้นอ่อนโยนแต่แฝงด้วยความหนักแน่นที่ไม่อาจโต้แย้ง บางสิ่งต้องพูดแม้มันจะทำให้ใจเจ็บ บางสิ่งต้องทำแม้มันจะทำให้คนสั่นกลัว พระองค์ตรัสพลางยกพระหัตถ์ขึ้น และเปิดผ้าคลุมที่ทรงถืออยู่ ข้างในคือเอกสารจำนวนหนึ่งที่มีตราประทับหลวง นี่คือรายชื่อของผู้ที่ถูกละเลยถูกมองข้าม ข้าจะไม่ปล่อยให้พวกเขาเงียบอยู่อีกต่อไป คำตรัสนั้นทำให้หลายคนชะงัก สายตาเปลี่ยนจากความกลัวเป็นความตกตะลึง เพราะสิ่งที่เจ้าชายทำคือการเปิดเผยความจริงที่ไม่เคยมีใครกล้าแตะต้อง พระองค์ทรงเดินไปวางเอกสารเหล่านั้นบนบัลลังก์ แล้วตรัสต่ออย่างมั่นคง หากเก้าอี้นี้ต้องตั้งอยู่บนความทุกข์ของผู้อื่น ข้ายอมไม่มีมันดีกว่ามีแล้วต้องปิดตา เสียงนั้นเปี่ยมด้วยอำนาจจากภายใน ไม่ใช่อำนาจของยศถาบรรดาศักดิ์ แต่เป็นอำนาจของความจริงและความกล้า ในขณะนั้นเองเสียงฟ้าร้องเบาๆดังมาจากด้านนอก เหมือนธรรมชาติเองก็กำลังรับรู้ถึงถ้อยคำเหล่านั้น สายฝนเริ่มตกลงมาอย่างช้าๆ เม็ดฝนกระทบกระจกหน้าต่างส่งเสียงแผ่วเบาแต่ชัดเจน เจ้าชายเงยพระพักตร์ขึ้นมองฟ้า พระเนตรของพระองค์เต็มไปด้วยแสงแห่งความตั้งใจ ราวกับได้ตัดสินใจบางอย่างที่ไม่มีวันหวนกลับ เหล่าข้าราชบริพารคุกเข่าลงโดยไม่รู้ตัว บางคนมีน้ำตาคลอ พวกเขาไม่เคยเห็นเจ้าชายในมุมนี้มาก่อน มุมของมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความกล้าและความเมตตา ตั้งแต่นี้ไปพระองค์ตรัสด้วยเสียงชัดเจน ข้าจะเดินในเส้นทางที่หัวใจข้าชี้นำ ไม่ใช่เส้นทางที่ถูกวาดไว้ให้เดิน เสียงฝนเริ่มแรงขึ้น แสงฟ้าแลบสะท้อนบนพื้นหินอ่อนราวกับแสงจากสวงสวรรค์ ทุกคนในห้องต่างนิ่ง เพราะรู้ดีว่าพระองค์ไม่ได้พูดเพียงแค่คำสวยหรู แต่เป็นคำประกาศที่อาจเปลี่ยนชะตาของทั้งราชวงศ์ พระองค์ค่อยๆก้าวลงจากบัลลังก์ เดินตรงไปยังประตูใหญ่ของท้องพระโรง ทุกก้าวที่ทรงเดินเสียงฝีเท้ากระทบพื้นหินดังก้อง เหมือนประกาศต่อโลกว่าการเปลี่ยนแปลงได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เมื่อพระองค์เปิดประตูออก สายลมเย็นจากภายนอกพัดเข้ามา พัดม่านสีทองให้พลิ้วไหวราวกับโบกมือลาอดีต พระองค์หยุดที่หน้าประตู หันกลับมามองอีกครั้ง สายพระเนตรนิ่งแต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น พระสุรเสียงแผ่วเบาแต่ชัดเจน สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่การครอบครองแต่คือการปล่อยวาง แล้วพระองค์ก้าวออกไปท่ามกลางสายฝน เสียงฝนกระทบพื้นดังราวกับเสียงปรบมือของธรรมชาติ เหล่าข้าราชบริพารทุกคนค้อมศีรษะลงพร้อมกัน ไม่มีใครเอ่ยคำใดเพราะรู้ดีว่า พวกเขาได้เห็นเหตุการณ์ที่จะถูกจารึกในประวัติศาสตร์ของแผ่นดินไทย และภายในใจของทุกคน มีเพียงคำถามเดียวที่ก้องอยู่ เจ้าชายจะทรงทำสิ่งใดต่อจากนี้ ยังไม่จบเรื่อง ตอนจบคำมั่นสุดท้ายของเจ้าชาย สายฝนยังคงโปรยปรายไม่ขาดสาย เสียงฝนกระทบหลังคาวังดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เจ้าชายยืนอยู่ท่ามกลางลานหินเปียก หยดน้ำฝนไหลรินผ่านพระพักตร์แต่พระองค์ไม่ขยับหนี พระเนตรของพระองค์ทอดยาวไปยังขอบฟ้าที่มืดครึ้ม ในความเยือกเย็นของสายฝนมีความสงบประหลาดปกคลุมอยู่ ข้าราชบริพารบางคนรีบออกมาตามแต่หยุดลงกลางทาง พวกเขาไม่กล้ารบกวนช่วงเวลานั้น เจ้าชายทรงถอดผ้าคลุมกำมะหยี่สีทอง แล้วคลี่มันลงบนพื้นอย่างเรียบง่าย ทองคำไม่อาจทำให้หัวใจอบอุ่นได้พระองค์ตรัสเบาๆแต่ความเมตตาจะทำให้แผ่นดินนี้งดงามได้จริง คำพูดนั้นแผ่วเบาแต่แทรกซึมไปถึงทุกดวงใจ ทุกคนที่ได้ยินรู้ทันทีว่าพระองค์ได้ตัดสินใจแล้ว ไม่ใช่การละทิ้งหน้าที่ แต่เป็นการเริ่มต้นบทใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เจ้าชายก้าวลงจากลานหิน เท้าสัมผัสดินชื้นจากฝนที่ตกมาทั้งคืน เสียงรองเท้าเปียกน้ำดังแผ่วเบา พระองค์เดินผ่านประตูวังที่คุ้นเคยมาตลอดชีวิต และก้าวออกสู่ถนนสายเล็กที่ทอดยาวไปสู่หมู่บ้านไกลโพ้น ผู้คนในวังได้แต่มองตาม บางคนยกมือไหว้บางคนหลั่งน้ำตา ไม่มีใครรู้ว่าพระองค์จะเสด็จไปที่ใด แต่ทุกคนรู้ว่าพระองค์ไม่ได้จากไปเพื่อหนี พระองค์กำลังไปเพื่อเริ่มต้นทำสิ่งที่หัวใจเชื่อมั่น หลายวันต่อมาข่าวการเสด็จออกจากวังของเจ้าชายแพร่สะพัดไปทั่วประเทศ แต่สิ่งที่น่าประหลาดคือไม่มีข่าวลือร้ายแรงไม่มีเสียงตำหนิ มีเพียงความเงียบและความเคารพ ผู้คนเริ่มพูดถึงพระองค์ด้วยแววตาชื่นชม บางคนบอกว่าเห็นพระองค์ในชนบททางเหนือ ช่วยเด็กๆอ่านหนังสือกลางทุ่งนา บางคนเล่าว่าเห็นพระองค์ซ่อมหลังคาบ้านให้ชาวบ้านด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง เรื่องราวเหล่านั้นแพร่กระจายไปทั่วแผ่นดิน แต่ไม่มีใครสามารถยืนยันได้ว่าจริงหรือไม่ สิ่งเดียวที่แน่นอนคือ แผ่นดินที่เคยเงียบงันเริ่มมีเสียงหัวเราะกลับคืนมา วันหนึ่งท้องฟ้ากลับมาดว่างอีกครั้ง ในวังเก่าข้าราชบริพารเปิดหน้าต่างที่เคยปิดไว้นาน สายลมอ่อนๆพัดกลิ่นดอกมะลิเข้ามาอีกครั้ง ราวกับพระองค์ยังอยู่ตรงนั้น บนโต๊ะหินอ่อนในท้องพระโรง มีเพียงแหวนทองคำวงหนึ่งวางอยู่ เงาของมันสะท้อนแสงแดดยามเช้าอย่างอ่อนโยน และไม่มีใครแตะต้องมันอีกเลย เพราะทุกคนรู้ดีว่า แหวนวงนั้นไม่ได้เป็นเพียงเครื่องประดับ แต่มันคือเครื่องหมายของหัวใจที่กล้าหาญ หัวใจของเจ้าชาย ผู้ที่เลือกทางเดินด้วยศรัทธามากกว่าศักดิ์ศรี ผู้ที่สอนให้ทั้งแผ่นดินรู้ว่า ความยิ่งใหญ่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ในวังทองคำ แต่อยู่ในหัวใจที่พร้อมจะให้ และในยามที่สายลมพัดผ่านประตูวังเก่า บางคนสาบานว่าได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา จงอย่ากลัวที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง นั่นคือเสียงของเจ้าชาย ผู้ที่จากไปอย่างสง่างาม และจะอยู่ในความทรงจำของแผ่นดินนี้ตลอดกาล